ถ้าพูดกันถึงพ่อมดในตำนาน เชื่อว่าหลายคนคงจะนึกถึงชายชราผู้ไว้หนวดเคราใส่ผ้าคลุม ถือไม้เท้า และมีเวทมนต์ทรงพลังอยู่ในมือใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมว่าต้นกำเนิดของพ่อมดคนนี้ไม่ได้โรแมนติกขนาดนั้น เพราะเขาไม่ใช่แค่พ่อมดธรรมดา แต่เป็นลูกครึ่งปีศาจ ผู้พ่ายแพ้กับความรัก สูญเสียอุดมการณ์จนถูกกักขังอยู่ในคุกแห่งมนต์เสน่ห์หญิงสาว วันนี้เราจะไปสำรวจเรื่องราวของชายที่ถูกขนานนามว่าพ่อมดอันดับหนึ่งแห่งโลกตะวันตกกันครับ ดังนั้นเราคงไม่ต้องพูดกันมาก ไปชมกันเลย กับ Merlin The Seer and Wizard of King Arthur's Legend Merlin คือบุคคลในตำนานผู้มีบทบาทสำคัญในเรื่องราวของกษัตริย์อาเธอร์ และเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปในฐานะพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่ แต่แท้จริงแล้ว เขามีบทบาทสำคัญอื่นๆอีกมากมายให้น่ารู้จักครับ เขาเป็นพ่อมดผู้ทรงอำนาจ นักพยากรณ์ นักประดิษฐ์ และที่ปรึกษาผู้ชาญฉลาดที่สุดของกษัตริย์อาเธอร์ เรื่องราวของ Merlin ค่อนข้างซับซ้อน และเต็มไปด้วยปริศนา ตั้งแต่การกำเนิดอันลึกลับ ไปจนถึงชะตากรรมสุดท้ายของเขา เขาไม่ได้เป็นเพียงตัวละครประกอบ แต่เป็นผู้ขับเคลื่อนเหตุการณ์สำคัญมากมายในมหากาพย์อาเธอร์ ถือเป็นสัญลักษณ์ของปัญญา เวทมนต์ และความรู้ที่อยู่เหนือกาลเวลา ภาพลักษณ์ของ Merlin ที่เราคุ้นเคยอยู่ในปัจจุบัน มันมีต้นกำเนิดมาจากการผสมผสานของบุคคลในประวัติศาสตร์ และตำนานพื้นบ้านหลายเรื่อง โดยผู้ที่บุกเบิกภาพจำของ Merlin คือเจฟฟรีย์แห่งบอนมัธ นักบวชนิกายคาทอลิกในศตวรรษที่ 12 ซึ่งได้สร้างรูปเค้าของ Merlin ขึ้นมา จากนั้นกวีชาวฝรั่งเศส โรเบิร์ตเดอเบรอน และนักเขียนร้อยแก้วในศตวรรษที่ 13 ก็ได้นำแนวทางของเจฟฟรีย์ไปต่อยอด จนกลายเป็นเรื่องเล่าที่ซับซ้อนและลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น และดูเหมือนตัวละคร Merlin ของเจฟฟรีย์จะได้นำเรื่องราวโบราณของเวลส์เกี่ยวกับเมอร์ดิน และแอมโบรเซียส ซึ่งทั้งสองเป็นนักพยากรณ์ในตำนานของชาวบริเตนที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับอาเธอร์เลย มาหลอมรวมเป็นตัวละครใหม่ที่เขาตั้งชื่อว่าเมอร์ลินุสแอมโบรซิอุส ซึ่งเรื่องเล่าฉบับนี้ก็ได้รับความนิยมขึ้นมาในทันทีโดยเฉพาะในแคว้นเวลส์ ซึ่งหลังจากที่เรื่องเล่าฉบับนี้ได้ตีพิมพ์ มันก็ได้รับความนิยมในทันที โดยเฉพาะในแคว้นเวลส์ และต่อมา นักเขียนพงศาวดารและเรื่องโรแมนซ์ของฝรั่งเศส และในพื้นที่อื่นๆอีกมากมาย ได้นำเรื่องราวของ Merlin คนนี้มาขยายต่อ จนกลายเป็นบุคคลในจินตนาการที่สำคัญที่สุดผู้หนึ่งแห่งยุคกลาง การกำเนิดของ Merlin มันอยู่ท่ามกลางม่านหมอกแห่งยุคกลางที่ซึ่งมนต์ดำเวทโบราณและศาสนาคริสต์ใหม่ยังคงต่อสู้กันเพื่อช่วงชิงอำนาจศรัทธาในหัวใจของผู้คน เรื่องราวช่วงต้นของ Merlin มันมีความคลุมเครืออยู่มากตัวตนของเขาอยู่ระหว่างตำนานเซลติกบทกวีเวลส์และเรื่องเล่าจากปากต่อปากในทางศาสนาเรื่องราวการถือกำเนิดของพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่นี้ จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการเกิดแต่เป็นปฐมบทของชายผู้ถูกลิขิตให้เป็นทั้งศาสดาและผู้ทำลายในเวลาเดียวกัน ในตำนานเวอร์ชันที่ทรงอิทธิพลที่สุดของยุคกลาง โดยเฉพาะจากผลงานของนักบวชเจฟฟรีย์ Merlin ปรากฏตัวในฐานะบุตรของปีศาจและสตรีพรหมจารี กล่าวกันว่าแม่ของ Merlin เป็นแม่ชีผู้ทรงศีลแห่งโบสถ์ในเมืองคามาเทนซึ่งในคืนหนึ่งเธอถูกปีศาจที่เรียกกันว่าอินคิวบัสปีศาจเพศชายที่มาปรากฏตัวในความฝันและสังวาสกับหญิงมนุษย์ หลอกล่อและเข้าครอบครองนางโดยไม่ได้สติและในคืนอันแปลกประหลาดนั่นเองเมล็ดพันธุ์จากโลกปีศาจจึงตกลงในครรภ์ของผู้ถือศีล เมื่อ Merlin กำเนิดขึ้นเขาจึงเป็นแคมเบียน สิ่งมีชีวิตลูกครึ่งปีศาจ ผู้เกิดมาจากหญิงสาวมนุษย์กับอินคิวบัสและจากพ่อที่เป็นปีศาจนี้เองทำให้เขาได้รับพลังเวทและความสามารถพิเศษมากมาย ทั้งการพยากรณ์อนาคตและการแปลงร่าง อีกตำนานหนึ่งที่ปรากฏในบทกวีเวลส์ระบุว่า Merlin คือเมอร์ดินวิล นักกวีและหมอดูผู้คลั่งไคล้ เขาเคยเป็นที่ปรึกษาในราชสำนักแห่งกษัตริย์แห่งแคว้นกอเดอร์ดีนแต่เมื่อสงครามกลางเมืองปะทุขึ้นและพระองค์ต้องเผชิญกับโศกนาฏกรรม Merlin ก็สูญเสียสติกลายเป็นนักพยากรณ์ผู้หลบเร้นอยู่ในป่าลึก บทกวีเล่าว่าเขาสื่อสารกับสัตว์พูดคุยกับต้นไม้และเห็นเหตุการณ์ในอนาคตล่วงหน้าผ่านสายลมและลำน้ำ ส่วนเรื่องราวในวัยเด็กของ Merlin ตามบันทึกของเจฟฟรีย์แห่งบอนมัธที่ถือว่าได้รับความนิยมที่สุด มีพื้นฐานมาจากเรื่องเล่าในฮิสตอเรียบริตโตนัมครับ Merlin เขาถือกำเนิดมาพร้อมขนที่ปกคลุมทั่วทั้งตัวและสามารถพูดได้ทันทีราวกับเป็นผู้ใหญ่ อีกทั้งยังมีความรู้เหนือสิ่งทั่วไปซึ่งเขาใช้มันเพื่อช่วยชีวิตแม่ของตนไว้จากปีศาจและมีเรื่องราวของมังกรใต้ดิน2ตัวที่เป็นมังกรขาวและมังกรแดงซึ่งมันก็เป็นตัวแทนของพวกแซกซันและชาวบริเตนและการต่อสู้กันระหว่างมังกรสองตนนี้ก็เป็นลางบอกเหตุถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตณจุดนี้เองเจฟฟรีย์ได้แทรกคำพยากรณ์ยาวของ Merlin ลงไปซึ่งก็มาจากผลงานก่อนหน้านี้ของเขาอย่างโปรเฟติไอเมอร์ลินีนอกจากนี้ เจฟฟรีย์ยังแต่งเรื่องราวของ Merlin เพิ่มเติมอีก2ตอนด้วยกัน โดยตอนแรกเป็นเรื่องตอนที่ Merlin เป็นผู้สร้างสโตนเฮนจ์เพื่อใช้เป็นสุสานให้กับโอลิอุสแอมโบรซิอุสพี่ชายของอูเทอร์เพนดรากอน พ่อของกษัตริย์อาเธอร์โดยนำหินศักดิ์สิทธิ์มาจากไอซ์แลนด์ ส่วนตอนที่ 2 Merlin ได้ใช้เวทมนต์เพื่อช่วยให้กษัตริย์องค์ใหม่ของชาวบริเตนคืออูเทอร์เพนดรากอนสามารถลอบเข้าไปในปราสาททินทาเจลโดยร่ายเวทปลอมตัวเขาและมีความสัมพันธ์กับอีเกรนภรรยาของศัตรูซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ให้กำเนิดอาเธอร์ขึ้นมา เหตุการณ์ทั้งสองตอนนี้กลายเป็นฉากสำคัญที่ปรากฏซ้ำแล้วซ้ำอีกในงานเขียนที่รับอิทธิพลจากเจฟฟรีย์ในยุคต่อมา อย่างไรก็ตาม หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าว Merlin ก็หายหน้าหายตาไปจากเนื้อเรื่องทั้งหมดเลยเขาไม่ได้ทำหน้าที่เป็นครูหรือที่ปรึกษาให้แก่กษัตริย์อาเธอร์เหมือนในเรื่องเล่าที่เขาเล่ากันในยุคหลัง ด้วยชาติกำเนิดที่แปลกเป็นแคมเบียนแถมมาพร้อมพลังสายเวทมหาศาลนั่นจึงทำให้ Merlin เป็นเงาแห่งปัญญาที่ซ้อนทับอยู่เบื้องหลังทุกก้าวของตำนานอาเธอร์หากกษัตริย์อาเธอร์คือดาบ Merlin ก็คือผู้ที่ตีดาบนั้นขึ้นมาจากไฟและสายฟ้าเขาไม่ได้เป็นกษัตริย์ไม่ใช่อัศวินแต่ไม่มีสิ่งใดในอาณาจักรคาเมล็อตที่บังเกิดขึ้นได้ หากปราศจากเสียงกระซิบและการตัดสินใจของพ่อมดคนนี้เรื่องราวของอาเธอร์กับ Merlin คือการผูกพันที่แนบแน่นของชายผู้ครองแผ่นดินกับชายผู้ครองความรู้แห่งโลก Merlin ถือเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการกำเนิดของตำนานคิงอาเธอร์เพราะตั้งแต่เริ่มแรกอย่างที่พูดไปครับว่าเขาเป็นผู้ช่วยให้อูเทอร์เพนดรากอนได้สมรักกับอีเกรนโดยแผนตามฉบับพ่อมด เขาใช้เวทมนต์บิดเบือนรูปร่างของอูเทอร์ให้กลายเป็นสามีของอีเกรนในคืนที่เธอนั้นยังไว้ทุกข์ Merlin ยอมให้เกิดพันธสัญญานี้โดยแลกเปลี่ยนเงื่อนไขเดียวคือบุตรที่กำเนิดมาจากความสัมพันธ์นั้นจะต้องถูกมอบให้แก่เขา Merlin จึงเป็นผู้ที่ชุบเลี้ยงอาเธอร์มาตั้งแต่วัยเยาว์ในฐานะเด็กไม่มีใครรู้ว่าเป็นเชื้อพระวงศ์ เขาวางแผนอย่างเงียบงันเพื่อรอวันที่โลกจะพร้อมรับมหาราชาองค์นี้ และเมื่อเวลานั้นมาถึง Merlin คือผู้นำดาบวิเศษปักลงกลางหินและประกาศว่าผู้ใดก็ตามที่ดึงมันออกได้ผู้นั้นจะได้เป็นกษัตริย์โดยชอบธรรมแห่งบริเตนซึ่งดาบเล่มนี้บางตำนานก็กล่าวว่าคือ Excalibur แต่บางตำนานก็บอกว่าเป็นดาบอื่นที่นำทางไปสู่ Excalibur แต่ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นไหน Merlin ก็คือผู้ที่วางหมากทุกตัวในเกมใหญ่ให้ลงล็อกอาเธอร์ผู้ไม่มีใครรู้ว่าเป็นเชื้อสายของอูเทอร์ จึงถอนดาบออกมาได้โดยบริสุทธิ์ใจและได้รับการยอมรับท่ามกลางผู้ที่มีสิทธิ์ทั้งหลาย Merlin ไม่ได้เป็นเพียงผู้ค้ำยันกษัตริย์ด้วยเวทมนต์เขาเป็นครูแห่งจิตวิญญาณเป็นผู้ปลุกปัญญาและชี้ทางในยามที่อาเธอร์ลังเล Merlin อยู่เคียงข้างในช่วงแรกของการรวมแผ่นดินและในการก่อตั้งอัศวินโต๊ะกลมซึ่งเปรียบเสมือนภาพสะท้อนแห่งอุดมการณ์ที่เขาเองก็ช่วยปลูกฝัง เขารู้ดีว่าโลกนี้ไม่มีทางสมบูรณ์แบบแต่ยังเชื่อในพลังแห่งอุดมการณ์หากอาเธอร์คือมือ Merlin ก็คือแสงที่นำมือไปยังเป้าหมายที่สูงส่ง แต่บทบาทของ Merlin ไม่ได้สิ้นสุดแค่ที่ปรึกษาครับเขายังทำหน้าที่ทำนายเฝ้าระวัง และเตือนภัยเขาเห็นอนาคตที่กำลังแตกร้าวของโต๊ะกลมเห็นความล่มสลายของความสามัคคีและความหายนะที่แฝงอยู่ในความรักระหว่างกษัตริย์อาเธอร์ราชินีกวินิเวียและแลนสล็อตอัศวินผู้จงรักภักดีที่สุดของอาเธอร์ Merlin จึงพยายามเตือนแต่ไม่แทรกแซงเพราะเขารู้ว่าสุดท้ายแล้วชะตานั้นจะไม่มีใครหนีพ้นแม้แต่ผู้ที่รู้อนาคตอย่างเขาเองก็ตาม และเมื่อวันสุดท้ายของอาเธอร์มาถึง Merlin ไม่ได้อยู่เคียงข้างเขาอีกแล้วบางตำนานกล่าวว่าเขาได้ทิ้งคำสั่งไว้ให้ส่งกษัตริย์ไปยังเกาะอวารอนบางตำนานก็บอกว่าเขามองเหตุการณ์จากแดนไกลอย่างเงียบๆไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นได้บทบาทของเขาในเรื่องราวของกษัตริย์อาเธอร์จึงเปรียบได้กับพระจันทร์ในคืนฟ้าหม่นไม่ใช่ดวงดาวที่ส่องแสงเด่นที่สุดแต่ขาดไม่ได้ในการให้โลกได้เข้าใจความงามของเงามืด แล้วนอกจาก Merlin จะเป็นที่ปรึกษาของกษัตริย์อาเธอร์และมีบทบาทสำคัญต่อเขามากๆแล้ว Merlin ก็ยังเป็นผู้ออกแบบทั้งโลกที่อาเธอร์จะปกครองเขาคือผู้วางรากฐานแห่งอุดมคติ เขาไม่เพียงแต่นำเอาอาเธอร์ขึ้นสู่ราชบัลลังก์ด้วยดาบในหินและโชคชะตาที่ผูกพันกับเลือดเขายังปั้นแต่งแนวคิดแห่งความเท่าเทียมขึ้นด้วยโต๊ะกลมโต๊ะซึ่งไม่มีหัวท้ายไม่มีจุดสูงสุดที่ผู้ใดจะเหนือกว่าผู้อื่นและนั่นคือจิตวิญญาณของคาเมลอตอาณาจักรที่ได้ชื่อว่าสวยงามและสงบสุขที่สุด ในการชุมนุมของเหล่าอัศวินผู้สูงศักดิ์จากทุกมุมแดนพวกเขาได้รับคัดเลือกแต่ไม่ใช่เพราะสายเลือดแต่เพราะถูกเลือกจากความกล้าหาญความเมตตาความภักดีและการไม่ลังเลที่จะต่อสู้เพื่อผู้ไร้เสียง Merlin ผู้อยู่เบื้องหลังการสรรหาพวกเขา เขารู้ว่าในแต่ละคนมีความดำมืดซ่อนอยู่แต่เขาก็ยังคงเชื่อว่าผู้คนสามารถเลือกทำในสิ่งที่ดีกว่าได้ความศรัทธานี้เองที่กลายเป็นพลังในการหล่อหลอมกลุ่มอัศวินโต๊ะกลมผู้เป็นตัวแทนของความหวังในโลกที่ไม่เคยนิ่งสงบ และเมื่อคาเมลอตเริ่มรุ่งเรืองยุคทองได้ถือกำเนิดขึ้นพร้อมการร่วมมือของ Merlin กับอาเธอร์การบริหารที่เต็มไปด้วยเมตตาการออกศึกเพื่อปกป้องแทนที่จะลุกลานการตัดสินที่ยึดหลักคุณธรรมมากกว่าผลประโยชน์ ทั้งหมดนี้สะท้อนผ่านแสงเงาของเวทมนต์ Merlin ซึ่งคอยดูแลอยู่เบื้องหลังเสมอ ผมไม่ได้หลบซ่อนแต่เลือกที่จะไม่แสดงตนเป็นศูนย์กลางเพราะรู้ดีว่าความยั่งยืนของอุดมการณ์ต้องพึ่งพาเจตจำนงของมนุษย์ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ ถึงกระนั้น Merlin ก็ไม่อาจฝืนชะตาที่แม้ตัวเองจะเคยเห็นมาแล้วได้เขารู้ดีว่ายุคทองของคาเมลอตจะไม่ยืนยาว ความบาดหมางภายในความรักต้องห้ามการทรยศและความทะเยอทะยานที่ซุกซ่อนอยู่ในหัวใจของมนุษย์จะกัดเซาะอุดมคติลงช้าๆแต่แม้รู้เขาก็ยังคงเลือกที่จะสร้างยุคสมัยนั้นขึ้นมาเพราะ Merlin เข้าใจว่าแม้ความหวังจะเปราะบางเพียงใดก็ยังคงมีค่าพอให้มนุษย์ได้ยึดถือสักครั้งในชีวิต ท้ายที่สุด Merlin ได้ถอยห่างออกจากเวทีของโลกคาเมล็อตเสมือนผู้นำทางที่เมื่องานเสร็จสิ้นก็หายไปจากม่านมองของตำนานทิ้งไว้เพียงเรื่องราวแห่งยุคทองที่แม้เลือนลางในกาลเวลาแต่ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนแสวงหาแสงสว่างในโลกของตน ในตำนานของ Merlin มันไม่ได้มีแค่การเป็นที่ปรึกษากษัตริย์หรือเป็นพ่อมดผู้นำทางอัศวินครับเขายังมีเรื่องราวความรักด้วยซึ่งมันคือความรักระหว่าง Merlin กับนางฟ้านีมิว และมันก็ถือเป็นหนึ่งในโศกนาฏกรรมที่ทั้งงดงามและโศกเศร้าที่สุดของตำนานอาเธอเรียนเป็นความรักที่ไม่อาจหลีกพ้นจากคำสาปแห่งชะตา มันเป็นเงาสะท้อนของอำนาจเวทมนต์และหัวใจที่ไม่อาจควบคุมได้แม้แต่ผู้ที่รู้อนาคตเองก็ตาม Merlin ผู้มากด้วยอาคมเป็นอาจารย์ของราชาอาเธอร์และผู้แนะนำทิศทางแห่งโลกเขามีปัญญาที่หลักแหลมและมองเห็นเส้นทางแห่งอนาคตแต่กลับไม่อาจหลีกพ้นจากความรู้สึกอันอ่อนโยนที่เกิดขึ้นภายในจิตใจเมื่อเขาได้พบกับหญิงสาวนามว่านีมิว ผู้ซึ่งในบางตำนานเรียกว่าวิเวียนหรือนางฟ้าแห่งทะเลสาบแต่ไม่ว่าจะชื่อไหนในตำนานหลายสายเธอคือหญิงสาวผู้ปรากฏกายในคราบความบริสุทธิ์งดงามและแกร่งกล้าเป็นภาพสะท้อนของธรรมชาติอันลึกล้ำไม่ต่างจากตัว Merlin เอง Merlin หลงไหลในนีมิวดุจต้องมนต์สะกดไม่ใช่เพียงด้วยความงามแต่เพราะความลับบางอย่างที่เธอถือครองไว้ความเย้ายวนของเธออยู่ในสายตาและความฉลาดเขารักเธออย่างหมดหัวใจจนถึงขั้นสอนคาถาและเวทมนต์ลับให้แก่เธอด้วยความหวังว่าจะได้ครอบครองทั้งใจและวิญญาณของเธอ ทว่าสิ่งที่เขามอบให้กลับกลายเป็นดาบสองคมที่นำพาจุดจบมาถึงพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อนีมิวใช้เวทมนต์ที่เรียนรู้มาจากเขากักขังเขาไว้ชั่วนิรันดร์ซึ่งบางตำนานก็บอกว่าขังในถ้ำใต้ดินบางฉบับก็บอกว่าในหอแก้วที่ไม่อาจมองเห็นจากภายนอกได้บางครั้งก็กล่าวว่าในต้นไม้หรือในบึงน้ำเวทมนต์ ส่วนเหตุผลที่นางทำแบบนั้น มันมีหลายมุมครับบางก็ว่าเป็นเพราะความกลัวต่อพลังของ Merlin บางก็ว่าเป็นเพราะความจำเป็นในการปกป้องโลกจากผู้ที่รู้มากเกินไป หรือบ้างก็บอกว่าเธอรักเขาแต่ความรักนั้นเป็นไปไม่ได้จึงต้องเลือกผูกพันเขาไว้ด้วยเวทมนต์เพื่อไม่ให้เขาพาเธอหลงทางหรือเพื่อไม่ให้เขาเอง ถูกผู้อื่นใช้ประโยชน์จากเวทที่เขาครอบครองแต่แม้ว่าแรงจูงใจจะเป็นอะไรเรื่องราวระหว่างทั้งสองก็กลายเป็นปฐมบทของการทรยศที่เกิดจากความรักบริสุทธิ์เป็นบ่วงเวทที่เกี่ยวหัวใจของผู้เป็นอาจารย์ ไว้กับศิษย์สาวผู้เลือกจะก้าวเดินบนเส้นทางของตนเอง ความรักระหว่าง Merlin และนีมิว จึงเป็นโศกนาฏกรรมแห่งการเรียนรู้และการจากลาเป็นการเตือนใจว่าความรักกับอำนาจเมื่อถูกพันธนาการไว้ด้วยกัน จะกลายเป็นพลังที่เกินจะควบคุม Merlin ด้วยความปราดเปรื่องกลับตกอยู่ในวังวนของหัวใจถึงแม้เวทมนต์จะควบคุมกาลเวลาและธาตุได้แต่ไม่อาจควบคุมความรู้สึกลึกล้ำที่สุดในจิตใจของมนุษย์ได้ จุดจบของพ่อมด Merlin ที่ยังไม่ตายจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังเช่นเดียวกับกษัตริย์อาเธอร์ที่ถูกส่งไปยังอวารอนเพื่อรอวันฟื้นคืน Merlin ก็กลายเป็นบุคคลแห่งคำทำนายผู้รอวันกลับมาเมื่อแผ่นดินต้องการแสงสว่างในวันที่มืดมิด ในทุกตำนานที่กล่าวถึง Merlin ชื่อของเขาไม่เคยห่างหายจากคำว่าเวทมนต์เลยครับและในหลายยุคสมัยเขาไม่ได้ถูกมองเป็นเพียงพ่อมดแต่เป็นศูนย์รวมของภูมิปัญญาโบราณทั้งในแง่ของเวทโบราณคาถาเซลติกคำทำนายเชิงกวีและความรู้ลับที่สืบทอดมาจากโลกที่ถูกลืมไปแล้ว Merlin จึงเป็นมากกว่าผู้ใช้เวท เขาคือศาสดาแห่งพรมแดนผู้ยืนอยู่ระหว่างธรรมชาติและอารยธรรมระหว่างพระเจ้ากับปีศาจ ในบรรดาคาถาและเวทมนต์มากมายที่กล่าวถึงในตำนานของเขา Merlin มีชื่อเสียงเป็นพิเศษในด้านการหยั่งรู้อนาคตและการสร้างภาพลวงตาเขาสามารถมองเห็นเงาของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ และเปล่งวาจาที่กลายเป็นคำพยากรณ์ซึ่งมักปนไปด้วยบทกวีและสัญลักษณ์อันซับซ้อนที่ต้องตีความคล้ายกับเวทเซเดอร์ของเทพตระกูลวาเนียจากตำนานนอร์สเขาไม่ได้ใช้เวทมนต์เพื่ออวยอำนาจแต่ใช้เพื่อชี้ทางเตือนภัยและแทรกแซงในจุดที่โลกกำลังไหลเข้าสู่หายนะบางครั้งคำของเขาก็คลุมเครือราวกับกลัวความรู้จะตกไปอยู่ในมือของคนที่ไม่เหมาะสม เวทมนต์ของ Merlin ยังเกี่ยวพันกับธรรมชาติด้วยเขาเป็นหนึ่งในคนไม่กี่คนที่ได้รับการกล่าวขานว่าสามารถสนทนากับต้นไม้ได้หรือจะฟังเสียงจากแม่น้ำและเข้าใจภาษาสัตว์โดยความสามารถเหล่านี้มักถูกตีความว่าเป็นพลังของ Druidic Magic เวทมนต์แห่งพวกดรูอิดซึ่งเป็นนักบวชและนักเวทแห่งชนเผ่าเซลติกเขาไม่ได้ใช้ไม้เท้าหรือคาถาอันส่องแสงแต่ใช้ต้นโอ๊กที่เขาโปรดปรานใช้หินศักดิ์สิทธิ์ในป่าและเสียงของลมในช่องเขาเป็นสื่อกลางในการไล่มนต์ นอกจากนี้ Merlin ยังถูกเชื่อว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ด้านเวทโบราณของอียิปต์และบาบิโลนอย่างความสามารถในการเคลื่อนย้ายหินขนาดยักษ์เช่นการสร้างสโตนเฮนจ์ที่ถูกเล่าเอาไว้ในบางเวอร์ชันว่าเป็นฝีมือของ Merlin เขาสามารถอัญเชิญพลังจากน้ำดินลมและไฟบงการให้ธรรมชาติเคลื่อนไหวตามเจตจำนงของตนความลี้ลับนี้คือหัวใจของสิ่งที่เรียกว่าเวทแห่งโลกเก่าซึ่งไม่ใช่แค่การเสกของให้ปรากฏหรือหายไปแต่คือการทำความเข้าใจและประสานจิตกับโครงสร้างของโลก ในบางตำนาน Merlin สามารถเปลี่ยนรูปร่างของตนเองและผู้อื่นได้ตามความต้องการด้วยเขาอาจปรากฏเป็นชายชราหญิงสาวเด็กหรือสัตว์ในป่าขึ้นอยู่กับบทบาทที่เขาต้องการรับใช้ในช่วงเวลานั้นเวทมนต์ของเขาไม่มีขอบเขตตายตัวมันลื่นไหลดุจน้ำในลำธารที่ไม่ยอมให้ใครจองจำรูปแบบของการใช้เวทของ Merlin จึงไม่เหมือนใครเพราะเป็นการหลอมรวมกันระหว่างศาสตร์ลับจากแดนตะวันตกและจิตวิญญาณแห่งธรรมชาติที่ไม่เคยมีใครเข้าใจโดยสมบูรณ์ แต่ถึงเขาจะมีพลังมากแค่ไหน Merlin ก็ไม่อาจหลีกหนีชะตากรรมของผู้ใช้เวทที่ยิ่งใหญ่ได้เขาต้องจ่ายด้วยราคาที่สูงมากและราคานั้นคือหัวใจของตนเองที่พ่ายแพ้ให้กับลูกศิษย์ของตนเองอย่างนีมิว Merlin หลงรักนางมากๆจนยอมสอนคาถาทุกอย่างทั้งที่ไม่ควรทำโดยไม่รู้เลยว่านางนั้นวางแผนจะกักขังเขาเอาไว้ ที่เราไม่รู้เลยว่าถูกขังไว้ที่ไหนแต่สิ่งที่แน่นอนเลยคือเขายังมีชีวิตอยู่ไม่ใช่ด้วยร่างกายแต่ด้วยคำทำนายและมนต์เก่าในสายลมตำนานจึงไม่เคยกล่าวว่าเขาตายหากแต่หลับไหล เพื่อรอวันที่กษัตริย์ผู้ถูกลืมหรือสงครามสุดท้ายของโลกจะปลุกเขาขึ้นมาอีกครั้ง จบไปอีกเรื่องนะครับกับ Merlin ก่อนจะไปกันก็บอกกันหน่อยสิครับว่ารู้จักเขามาจากที่ไหนกันบ้างของผมก็น่าจะจากหนังเรื่องหนึ่งครับที่จำชื่อไม่ได้แล้วที่นิโคลัสเคจเล่นเป็นลูกศิษย์ของ Merlin มั้งนึกไม่ออกจริงๆและขอช่วยกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละผมไปก่อนนะครับสวัสดี